BENZ NK The Final Call โอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า 200 คัน กับราคาที่ตีสุดแห่งปี ลดจัดหนักจัดเต็มสูงสุดถึง 500,000 บาท วันนี้ถึง 29 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ สนใจนะคะเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราค่ะ www.benz.com เรามีสต็อกรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า 200 คันแบบจุใจเลยค่ะ มีติดบ้านไว้อุ่นใจหายห่วงเลยนะคะ กับ SUV ที่ประหยัดน้ำมันมาก ๆ ได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยค่ะ กับ GLC 220D AMG Facelift นะคะ คันนี้นะคะลดให้เลยค่ะ 200,000 บาท ปกติแล้วคันนี้เราขายอยู่ที่ 2,290,000 บาทนะคะ พิเศษเลยค่ะกับโปร BENZ NK The Final Call คันนี้ให้ราคาเพียงแค่ 2,090,000 บาทเท่านั้นค่ะ แถมได้รุ่น Facelift อีกด้วยนะคะ และยังได้สีขาวสุดสวยแบบนี้ค่ะ คันนี้บอกเลยนะคะว่าสภาพสวยเนียบมากๆเลยค่ะ และยังได้ระบบไฟ multi-beam ด้วยนะคะ รถทรงนี้นะคะจะเป็นแบบ SUV ขนาด Middle Size ค่ะ เพราะฉะนั้น body แล้วก็ตัวรถเขาจะมีลักษณะยกสูงนะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ พื้นที่ไหนมีน้ำท่วมขังมี SUV ไว้อุ่นใจหายห่วงแน่นอน และยังมาพร้อมกับล้อขนาด 19 นิ้วนะคะ จะเป็นล้อ AMG ลายดาว 5 ก้านคู่ค่ะ แล้วก็ตัวล้อมีความสวยมากๆ ด้านข้างนะคะ จะมาพร้อมกับตัว side landing board หรือว่าบันไดข้างค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ แล้วก็ทำให้การขึ้นลงตัวรถง่ายดายมากๆ ด้านบนตัว top option แบบนี้มาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof เต็มบานเลยทีเดียวค่ะ และยิ่งคันนี้ได้เครื่องยนต์ดีเซลบล็อกใหม่ด้วยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซี ให้พละกำลังแรงม้า 194 แรงม้า ได้เกียร์ตัวใหม่ 9 speed ด้วยนะคะ อัตราประหยัดน้ำมันคันนี้ดีมากๆ แล้วก็ขับสนุกมากๆ confirm เลยค่ะ และสำหรับตัว GLC นะคะ เปิดฝาท้ายด้วยการเตะง่ายๆ แบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวฝาท้ายจะ auto ขึ้นเลยนะคะ และพื้นที่เก็บของกว้างขวางมากๆเลยทีเดียวค่ะ มีตัวแผ่นบังสัมภาระให้ด้วยค่ะ ถ้าไม่ใช้งานก็เปิดไว้แบบนี้ได้นะคะ แถมยังพับตัวเบาะค่ะ เพิ่มพื้นที่ได้อีกด้วยนะคะ ช่วงนี้ใครมีแผนที่จะเดินทางไกลนะคะ หรือว่าไปต่างจังหวัดหรือว่าขนของต่างๆคันนี้ตอบโจทย์มากๆ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะกับ GLC 220D AMG Facelift คันนี้วิ่งมาน้อยด้วยค่ะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 39,000 กิโลเมตรเท่านั้น แถมลดไป 200,000 บาท เหลือเพียง 2,090,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ต้องรีบสแกน QR Code มาสอบถามตัวที่ฝ่ายขายด่วนเลยค่ะ ได้เข้ามาสัมผัสภายในคันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่ายังใหม่มากๆเลยค่ะ ตัวเบาะนะคะจะเป็นหนังเต็ม full black สีดำค่ะ แล้วก็ภายในจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ คอนโซลตรงกลางจะเป็นลายไม้ Black Ashwood สีเข้มค่ะทำให้ดูหรูหราคลาสสิกมากๆเลยนะคะ แอร์ด้านหน้าปรับแยกได้ 2 โซนค่ะ เป็นการปรับกดขึ้นไปแบบนี้นะคะ ตัวเลขจะเป็นแบบดิจิตอลโชว์ที่ตรงแดชบอร์ดนี้เลยค่ะ ตรงแดชบอร์ดนี้นะคะก็เป็นดีไซน์ใหม่แล้วค่ะ คุณลูกค้าสามารถ touch screen ได้ง่ายดายมากๆเลยนะคะ ลองดูตรงระบบนำทาง Navigation คุณลูกค้าสามารถ zoom in zoom out ได้ง่ายๆ ผ่านปลายนิ้วเลยค่ะ ดูว่าด้านหน้ารถติดมากน้อยแค่ไหนก็ง่ายดายเลยนะคะ Connect ผ่านตัวสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็มีตัวแอปพลิเคชัน Mercedes Me Mercedes App ให้ครบเลยค่ะ ระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน SOS ก็มีมาให้นะคะ จะมีปุ่ม call อยู่ที่ด้านบนนี้ค่ะ อยู่ตรงข้างๆ ในส่วนของตัวการเปิดหลังคาซันรูฟนะคะ และตัวหลังคาแก้วที่เราเปิดแบบนี้ก็หรูหรามากๆเลยทีเดียวค่ะ หน้าจอนี้ใช้งานได้อีกเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Comfort นะคะ ปรับสีและความสว่างในห้องผู้โดยสารค่ะ ปรับ mood and tone ได้นะคะ รวมถึงใช้งานการตั้งค่าตัวรถก็ได้เช่นกันค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ ยังใช้งานผ่านตัว Touchpad ได้ด้วยค่ะ เราสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะคะ ผ่านปุ่ม Dynamic Select ตรงนี้เลยค่ะ มีตัวช่วยจอด Parking Pilot ให้รวมถึงกล้องคันนี้นะคะ การถอยหลังของเขาจะเป็นกล้อง 310 องศา Surrounding รอบคันเลยทีเดียวค่ะ ได้พวงมาลัยใหม่กระชับมือมาก ๆ เลยค่ะ มี Paddle Shift ให้ Multi Function ก็มีให้ใช้งานครบเลยนะคะ ลักษณะจะเป็นของ AMG 3 ก้านท้ายตัดนั่นเองค่ะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าบันทึกตำแหน่งที่นั่งได้ด้วยนะคะ แล้วก็ดีไซน์ด้านในนี้นะคะ สวยลงตัวมากๆเลยค่ะ และด้านหลังนะคะ บอกเลยค่ะว่ารถแบบ SUV นะคะ ด้านหลังนั่งสบายมากๆ ไม่ว่าจะเป็น legroom ที่มีขนาดกว้างขวาง แล้วก็ headroom ที่โปร่งมากๆเลยค่ะ แถมยังได้หลังคาแก้วแบบนี้นะคะทำให้ด้านในหรูหราแล้วก็ไม่อึดอัดด้วยค่ะ ด้านหลังนี้นะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเต็มสีดำเช่นกัน มีในส่วนของตัวช่องแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยค่ะ เปิดออกมาด้านล่างจะมีตัวพอร์ตของ Type C ให้ 2 พอร์ตเลยทีเดียวนะคะ สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนได้ หรือว่าวางแก้วน้ำวางแก้วกาแฟก็ได้อีก 2 ที่ค่ะ มีพื้นที่เก็บของให้อีกด้วยนะคะ หรือว่าใครมีของมีค่าก็ไว้ในนี้ปลอดภัยดีค่ะ โดยรวมแล้วนะคะบอกเลยค่ะว่า SUV เป็นอีกหนึ่งคันที่ต้องมีติดบ้านเลยนะคะ คันได้เครื่องยนต์ดีเซลบล็อกใหม่ประหยัดสุดๆด้วยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ GLC 220D AMG Facelift คันนี้เป็นรถปี 2021 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 39,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาที่สุดพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ ปกติแล้วนะคะ คันนี้เราขายอยู่ที่ 2,290,000 บาท ลดให้พิเศษเลยค่ะกับ BENZ NK The Final Call ลดจัดหนักให้ 200,000 บาท เหลือเพียง 2,090,000 บาทเท่านั้น ขับดีขับสนุกได้เครื่องยนต์ดีเซลแถมรุ่น Facelift แบบนี้ต้องรีบด่วนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่ BENZ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ